เนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เราก็ต้องหาสถานการณ์ที่แก้ไขได้ เพื่อที่จะได้ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเช่นกันในการใช้ชีวิตแต่ละคนน่ะ มันจะต้องมีทุกข์ มีสุข มีเศร้า มีเหงา มีอารมณ์ผ่านมาแล้วผ่านไป ไม่มีอารมณ์ไหนที่อยู่กับเราได้นานนะคะ ส่วนหนึ่งที่เราทำให้กับครอบครัว และต่อจากนั้นต่อจากที่เราทำครอบครัวแล้ว เราเป็นที่รักของชุมชนหรือเปล่า เราเป็นลูกหลานที่ดีของชุมชนนั้นหรือเปล่า เราช่วยเหลือชุมชนของเราหรือเปล่า เวลาที่มีกิจกรรมงานต่างๆในชุมชนเรา เราให้ความร่วมมือหรือเปล่า ใส่ใจในการทำเต็มที่เต็มใจแบบว่าเอ่อคัดสรรแต่วัตถุดีๆทำแล้วคือขนมของแม่น้ำหมากของแม่นี่อร่อยมาก อร่อยแบบหาที่ติไม่ได้ อันนี้เป็นตัวท็อปของจังหวัดขอนแก่น ใครๆก็จะต้องมาเอาข้าวหมากของแม่ อันนี้เป็นต้นถ้าเราใส่ใจทำ
ก็จะเปิดโอกาสให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าว แล้วก็พูดถึงญัตติที่จะไม่ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล หน้าบัดนี้เลยบัดนี้ผมในนามของประธานสภาผู้แทนราษฎร บ้านหนองกุง ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บัดนี้
รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาแบบไหนคะ ขอถามฝ่ายรัฐบาลหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอาไมค์ให้
ไม่ต้องให้มันยืดเยื้อนะคะ อยากให้จบไวๆ
เราต้องรวบรวมหลักฐาน ทางชายแดนแล้วก็จัดหางบประมาณให้ทหาร
อ่า
งบงบประมาณไม่ใช่มีอยู่แล้วเหรอคะ ต้องจัดหาทำไมคะ
เอาเสริมได้นะคะสติงลี่จากจังหวัดบุรีรัมย์อ่ะให้สสติงลี่สสติงลี่อยากจะพูด เราจะแก้ไขปัญหายังไงตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เรื่องของชายแดนกัมพูชากับประเทศไทยของเรา ตอนนี้ทางฝ่ายค้านเขาบอกว่าเรามีงบประมาณเพียงพอ เราจะจัดหาทำงบประมาณมาจากไหนตรงไหนกองคลังอะไรได้บ้าง
ก็งบประมาณเอาไปเพิ่มในส่วนอาวุธที่ต้องใช้
เอาไปให้ทหาร
ใช่ครับ เทคโนโลยีที่ต้องใช้แล้วก็ควบคู่กับเจรจาไปด้วย ก่อนยึดปราสาทยึดอะไรคืนเบ็ดเสร็จก่อนครับผมแล้วก็เจรจาครับ
อะไร อ่าตอนนี้ก็คือบุกอย่างเดียว
ครับ
เอาคืนมาให้ได้
ครับ
อ่าสวัสดีครับผมสสมาร์คจากอ่าเขต สกลนครครับผม
อ่าจากสกลนคร
เอ่อ เรื่อง call center ที่มีปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็อยากให้ รัฐบาลช่วยแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับผม เพราะว่าเรา มีงบ ในส่วนนี้ในการจัดการอยู่แล้ว แต่ ยังมีปัญหา รัฐบาลจะ แก้ไขในส่วนนี้ยังไงครับ
อ่ะตอบค่ะฝ่ายรัฐบาล ต้องตอบทุกคนนะคะสส นั่งอยู่ที่ประชาชนเรียกมาแล้ว
เราก็เริ่มทำแล้ว ตอนนี้เริ่มมีระเบิดลงที่จุดสแกมเมอร์
เริ่มทำที่ระเบิดลงเหรอ
ใช่ครับตอนนี้เราจะเริ่ม ต่อไปก็คงจะหมด
คนไทยเราไปเปิดบัญชีม้า
อ่าพวกบัญชีม้า
ใช่ค่ะ ต้องปราบให้หมดเลยจีนเทานะคะเพราะอยากทราบว่ารัฐบาลจะมีแนวทางปราบยังไงคะ
อ่า ห้าร้อยบาทนะคะอ่าสสติงลี่
ปราบสแกมเมอร์แล้วก็ปกป้องให้เพิ่มความปลอดภัยให้อธิปไตยชาติครับ
โอ้ น่าเลือกน่าเลือกอ่ะสสกัน
เราจะจัดการจีนเทาให้หมดประเทศครับ
อ่า อ่ะสสกีตาร์
พัฒนาเรื่องการจัดการน้
อ๋อเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนาะ
ำน้ำท่วมน้ำแล้ง
เออเอออันนี้น่าสน
พัฒนาเรื่องเศรษฐกิจการจ้างงานเพื่อประชาชนจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
อายุและคนพิการให้สามพันเลยค่ะต่อเดือน
รัฐบาลยากจนอีกแล้วบาทนี้
อสมด้วยค่ะอสมเป็นห้าพันเลยค่ะ
ผู้เสียสละ
ของผมอยากจะให้ยาเสพติดหมดในโลกครับหมดในประเทศครับ
อ่าจะทำยังไงล่ะแพม
นโยบายจะทำยังไง
ต้องต่อต้านครับ
ต่อต้านในรูปแบบไหนคะ ในความคิดของสสแพม อ่ะสสอาร์มว่า
เพิ่มโอกาสในการศึกษาครับผม
ในรูปแบบ
ให้ผู้ยากไร้ได้รับการเรียนรู้มากขึ้น จะได้
มีนักการเมืองในอนาคต
การศึกษามากขึ้นในอนาคตประเทศจะได้เจริญครับ
อ่า
เอ่อคงเป็นการแก้ไข ผังเมืองแล้วก็การจราจรครับผมแก้ไขปัญหารถติด
โอเค ดีมากก็ได้
ให้การจราจรโฟลว์มากขึ้นทำให้การไปแบบ การไปที่ทำงานหรือว่าการไปสถานที่ต่างๆรวดเร็วมากขึ้น
อ่ารวมกับการคมนาคมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็คือเท่าที่ฟังเมื่อกี้นี้แล้วว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ได้ ยื่น มติและก็ไม่ไว้วางใจกัน แล้วก็ถกกันในสภานะคะเมื่อกี้ก็สรุปว่า
ตอนนี้ทุกท่านก็มีสิทธิ์ ที่จะ สามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ ฉะนั้น ในความเป็นประธานสภาของผมก็จะสิ้นสุดลงไปด้วยกับทุกท่าน วาระสุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะขออวยพรให้สมาชิกสภาทุกท่าน ท่านสส ท่านผู้แทนให้สามารถ ได้รับคะแนนเสียงจาก ได้รับความไว้วางใจจาก ประชาชน กลับเข้ามาทำงานให้กับพี่น้องประชาชน สร้างความเจริญให้กับประเทศชาติบ้านเมืองหนองกุง ครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้เจริญเจริญกันทุกท่านนะครับ ขอปิดการประชุมครับ
ขอบคุณมากค่ะสุดยอดมากเลยอ่ะหวังว่าการเลือกตั้ง